คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมในสังคมของเราถึงมีคนเลือกที่จะโกงคนอื่น มันมีศิลปะอยู่ชิ้นหนึ่งที่เป็นปริศนาที่มีคำตอบซ่อนอยู่ ที่จะเล่ามุมมองในให้ได้ชัดเลยนะครับในเรื่องนี้ งานศิลปะนั้นก็คือ The Ambassadors ของ Hans Holbein the Younger ที่สร้างขึ้นในปี คศ 1533 ภาพวาดนี้เป็นภาพของทูตสองคน ที่ยืนอยู่ท่ามกลางวัตถุที่มีความหมายอย่างลึกซึ้งมาก แต่องค์ประกอบที่น่าสนใจก็คือ รูปร่างที่บิดเบี้ยวที่อยู่ด้านล่างของภาพ เมื่อมองจากมุมเฉียง เราจะเห็นว่ามันคือหัวกะโหลกปริศนาของภาพนี้ก็คือทำไมศิลปินถึงเลือกวาดหัวกะโหลกทั้งที่มันบิดเบี้ยว ภาพวาดนี้สะท้อนถึงแนวคิดที่มุมมอง และการบิดเบือนความจริง เมื่อมองตรงๆ เราจะเห็นภาพที่ดูสมบูรณ์และงดงาม แต่เมื่อเปลี่ยนมุมมองเราจะเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ การที่คนเลือกที่จะโกง มันเหมือนกับการเลือกมุมมองจากภาพที่มันดูบิดเบือน พวกเขาอาจจะมองเห็นประโยชน์หรือผลประโยชน์ที่ตัวเองจะได้รับ โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบที่ตามมา เราจึงต้องพิจารณาและตระหนักถึงมุมมองของตัวเอง การเปลี่ยนมุมมองและการเปิดเผยความจริงในสังคม จะทำให้เราเข้าใจว่าการโกงไม่ได้สร้างประโยชน์ที่ยั่งยืน แต่กลับทำลายความเชื่อมั่นและความสัมพันธ์ที่มีค่ามากกว่า ดังนั้น การที่จะลดโกงในสังคม เราต้องเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนมุมมองของเรา เปิดเผยความจริง และสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากขึ้น เพื่อให้เราสามารถสร้างสังคมที่มีความโปร่งใสและมีจริยธรรมมากขึ้น เพราะในที่สุดความซื่อสัตย์และความจริงใจคือสิ่งที่จะทำให้สังคมของเราเจริญก้าวหน้าและยั่งยืนในระยะยาว และนี่ก็คือบทสรุปที่ว่า